โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ปราจีนบุรีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านหนองสองห้อง ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด 7 ไร่ 2 งาน มีเขตบริการ 5 หมู่บ้านได้แก่ บ้านตรอกเนียม บ้านสะพานหิน บ้านหนองสองห้อง บ้านโนนม่วง และบ้านทุ่งวิจิตร
โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง บริหารจัดการโดยนางสาวพรพิมลแมนญาติ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 15 คน แบ่งการศึกษาออกเป็น 3 ระดับได้แก่ ระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 212 คน
โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 และระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้จัดทำการประเมินห้องเรียนสีขาวในทุกๆเดือน และได้มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวทุกเดือนและทุกภาคเรียน โรงเรียนมีการดำเนินงาน โครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยโรงเรียนได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยจัดประชุมวางแผนคณะครูเพื่อจัดการปัญหาต่างๆ จัดสภาพแวดล้อมโดยการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียน อาคารประกอบต่างๆ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ยาเสพติดในการจัดการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของนักเรียนเพื่อการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อไม่ให้นักเรียนสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารการพนัน และการทะเลาะวิวาท เช่นกิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาภายในและภายนอกสถานศึกษา กิจกรรมค่ายคุณธรรมเป็นต้น มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งสองภาคเรียน จัดทำระเบียนสะสมรายบุคคล แบบการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการคัดกรองโดยการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทัดและระบบนิสปาโดยรายงานภาคเรียนละ1ครั้ง มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยโรงเรียนมีนโยบาย และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา การกำหนดขั้นตอนการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ตลอดจนรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีคลินิกเสมารักในสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดตั้งคลินิกเสมารัก แต่ตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารัก กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักโรงเรียนบ้านหนองสองห้อง และการรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหนองสองห้องได้มีการติดตั้งตู้แดง เสมารัก เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือและกำกับดูแลจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาดี แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานชุมนุมคลินิกเสมารัก โดยมาการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน การบันทึกและรายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารการพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองสองห้องได้ประกาศนโยบายยุทธศาสตร์ มีแผนงานโครงการ คำสั่งปฏิบัติงาน กิจกรรม มีคณะกรรมการดำเนินงาน มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ วันนี้โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาที่เป็นความหวังของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ที่เกิดจากความทุ่มเทเสียสละ และความมุ่งมั่นที่จัดการศึกษาให้เด็กๆทุกคน เป็นคนดีคนเก่ง และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข